ถ้าสมมติว่าคนที่จะต้องตัดสินใจมาเสียเงินในปริมาณที่เหมาะสม
อือหือ
แต่อยู่ได้นานและผลดีทำโดยคุณหมอที่มีฝีมือและเชี่ยวชาญ
ครับผม
คุณหมอว่าดีกว่าไหมคะ
โอ้มันน่าสนใจมากเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อเปลี่ยน
ใช่ถูกต้องค่ะมันมีสามารถนี่ค่ะมันสามารถเปลี่ยนหัวได
อืม อ๋อเนี่ยเปิด
้ค่ะถูกต้อง
โอ้โหเหมือนคอมพิวเหมือนแบบว่า robot เลย
ใช่
ตามเสียงเลย เสียวฟันไหมหรือว่าไม่
มี
บ้าง
นิดหน่อยนิดหน่อย
เนี่ยนะพอเราดูของโรงพยาบาลเรานะเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมี สนใจในส่วนของการทำ HIFU จริงๆเนี่ยเราต้องบอกว่าตัว HIFU เนี่ยเป็นตัวทำให้หน้ามันกระชับได้ทำทีเดียวอยู่ได้หลายเดือนเลยนะประมาณครึ่งปีเลยทีเดียวเนี่ยของ พอเราดูเนี่ยจะมีคุณณัฐฐาเนี่ยโอ้โหแกเนี่ยมา ทำ HIFU ด้วยดูไปดูมาเป็น HIFU ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9เราด้วยนะเนี่ยโอ้โหงั้นเรา วันนี้เราจะต้องไปดูกันแล้วพีนะเราไปดูกันดีกว่าว่าในส่วนของ HIFU โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9เนี่ย มันดียังไงนะครับทำไมมีบิวตี้บล็อกเกอร์หนึ่งท่านเนี่ยมาทำติดต่อกันถึง3ปีทีเดียวเลยนะเราจะไปดูกันวันนี้นะครับอยากทำด้วยเขาไม่ให้ทำนะโอเคงั้นเราก็ ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกับคุณพิมพ์กันเลยกันนะครับกดเข้าไปก่อนนะเนี่ยสวัสดีครับผม สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับคุณพิมพ์ วันนี้ Dr.O ขอมาเยี่ยมชมในส่วนของพอดีว่าเมื่อกี้เลื่อนไปดู Facebook โรงพยาบาลจุฬารัตน์
ค่ะ
9ว่าเจอ Beauty Blogger หนึ่งท่านมาใช้บริการ HIFU ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9เราต่อเนื่องถึง3ปีเลยอันนี้คือสนใจมากเราต้องไปดูกันสิว่าเครื่องเนี่ยเหมือนกับเป็น item ลับเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมีประโยชน์ยังไงแล้วก็ เราไปสาธิตกันจริงๆเลยดีไหม
คุณณัฐฐาหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ใช่คุณณัฐฐาใช่ใช่ใน Facebook เรา
บอกเลยว่าอันนี้เป็นคุณณัฐฐาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงคะเป็นคนที่ บอกเลยว่าเดินทางมาไกลมากแล้วก็ยังมั่นใจที่เราถึง3ปีค่ะอาจารย์เพราะว่าแล้วก็บอกเลยว่าคนที่เป็นแฟนคลับของคุณณัฐฐาค่ะมาใช้บริการที่เราเยอะมากๆเพราะว่าหนึ่งไม่เชียร์ขาย
อ๋อ ครับผม
คุณณัฐฐาไม่เชียร์ขายเลยแต่เอาข้อมูลนะคะมาให้คุณเขาเรียกว่าคะแฟนคลับตัดสินใจว่า
อ๋อ อืม อือฮึอือฮึ
คือไม่ได้แบบว่าที่นี่ดีมากเลยนะคะไม่เลยบอกว่าแล้วเราก็ไปดูในคลิปเพราะว่าวันที่เขามาทำจริงๆอะค่ะเขาไม่ได้บอกนะคะว่าเขาจะทำอะไรก็คือเราไปเชิญเขามากลับมาที่เราครั้งที่2และสุดท้ายครั้งที่3ก็ยังกลับมาแล้วก็ที่สำคัญก็คือ3ครั้งใน3ปีค่ะอาจารย์ปกติเขาไปทำที่อื่นเนี่ย2เดือนต้องทำซ้ำแล้วค่ะอาจารย์
อ่าฮะ อ๋อหอ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคนที่จะต้องตัดสินใจมาเสียเงินในปริมาณที่เหมาะสม
อือฮึ
แต่อยู่ได้นานและผลดีทำโดยคุณหมอที่มีฝีมือและเชี่ยวชาญ
ครับผม
คุณหมอว่าดีกว่าไหมคะ
โอ้มันน่าสนใจมากเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเราจะต้อง
มันพูดขนาดนี้อาจารย์จะสนใจจะไปดูรายละเอียดของเครื่องหรือว่าอยากจะสนใจทำดีคะ
อ๋ออยากทำเลยดีกว่าเราจะได้
โอ้
Dr.O วันนี้นะครับจะยอมเป็นคนทำให้เลยว่าเราจะได้ดูว่า
ย เพราะฉะนั้นอาจารย์ฟังเนื้อหาเนี่ยมันก็แค่เป็นคำพูดใช่ไหมคะอาจารย์แต่ถ้าเราทำเองเนี่ย
ใช่
อาจารย์จะเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์คนต่อไปให้หนูหรือเปล่าคะ
โอเคได้เดี๋ยวจะเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์คนต่อไปไหม
อาจารย์ แน่นอนค่ะอาจารย์
คอยดู
แล้วปีต่อไปอาจารย์จะต้องมาหาหนูอีกนะคะ
<laughs> โอเค
โอเค
นะ
ห้องเราอาจจะเป็นดูแบบลึกลับไปหนึ่งนะคะอาจารย์มันคือเราเป็นดินแดนลับแล
ใช่ครับ ดินแดนลับแลเนาะอ๋อโอเคมีใครอยู่ไหมอ้าวโอเคเลยโหห้องแบบว่าม่วงแบบว่าสีพาสเทลนะครับดูสบายตา
โอเคค่ะอาจารย์ขออนุญาต เฮ้ อันนี้จะเป็น private นิดนึงนะคะอาจารย์ก็โอเคก็เดี๋ยว
ครับผม อ๋อนี่มีสองหัวนะเอ๊ะบอกสองหัว
อันนี้ มีแค่เขาเรียกว่า hand นะคะตัว hand นะคะจะมี 2อันแต่ว่ามันสามารถนี่ค่ะอาจารย์
ครับตัวแทน สองอัน อ๋อเปลี่ยน
ใช่ถูกต้องค่ะมันมีสามารถนี่ค่ะ
อืม
มันสามารถเปลี่ยนหัวได
อ๋อเนี่ยเปิด
้ค่ะถูกต้อง
โอ้โหเหมือนคอมพิวเหมือนแบบว่า robot เลย
ใช่แต่คือเหมือนว่าสมมติว่าอาจารย์กระยิงหัวนี้อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์โกเมศอะค่ะยิงหัวนี้อยู่แล้วพอหัวนี้เสร็จหัวนี้เราจะมายิงต่อเราก็เปลี่ยนหัวนี้ใส่เข้าไปเลยเพราะว่าหัวของเราเนี่ยค่ะจะมีหัว3อันนี้ที่ทำอยู่ค่ะจะเป็นหัว3 แล้วก็หัว
ครับ ครับ ครับ
4.5 4.5 จะเป็นเรื่องของการยกกระชับชั้นสแมัช ใครที่มีผิวหน้าหย่อนคล้อยกล้ามเนื้อไม่กระชับตัวนี้จะช่วย
อืมครับ
ส่วนหัว3อะค่ะจะเป็นการสลายไขมันชั้นตื้นๆ
ครับ
แต่ว่าอยู่ใต้ชั้นผิวของเรานะคะส่วนจะมีอีกหัวหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าหัว2ค่ะอาจารย์ซึ่งวันนี้สีชมพู color pink มาก
อ้าว color pink
นี่ค่ะ สีชมพู
black pink color เลยโอ้โหดูสีสวยมากเลย
มาใหม่เลยใช่ หัว2นี่จะเป็นหัวที่ช่วยของการเก็บเขาเรียกว่ากระชับรูขุมขนเรื่องตื้นแล้วก็มีเก็บริ้วรอย
อื ม ครับ
ยกเหนือคิ้ว
ครับ
ตัวนี้จะค่อนข้างหัวละเอียดค่ะอาจารย์เพราะว่าจะทำให้
อืม
ชั้นผิวที่ตื้นๆนะคะมันจะเก็บเพราะฉะนั้นก่อนทำตัวนี้จะเจ็บที่สุดค่ะอาจารย์ เราจะมีการทายาชาให้ก่อนก็ทำให้แบบสามารถปล่อยพลังงานได้มากที่สุดแต่ถ้าเกิดบางคนที่แพ้ยาชาถามว่าทำได้ไหมได้เพียงแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าผลจะไม่เท่ากับคนที่ไม่แพ้ยาชาเพราะว่า
อ่า
เราจะทำเขาเรียกว่าประเมินจากผิวหน้าค่ะอาจารย์ถ้าหน้าเริ่มแดงอ่ะหมอก็จะเริ่มหยุดแล้วก็จะไม่ได้ทำให้เพราะว่าการทำช็อตเยอะต้องอธิบายเข้าใจก่อนนะคะช็อตเยอะไม่ได้หมายความว่าดีที่สุดนะคะ
อ๋อ
แต่คนยิงต้องยิงให้ถูกจุดที่มันต้องการเก็บ อย่างสมมติว่าอาจารย์ไปยิงมา
อ๋อ
1,000 ช็อตด้วยเครื่องที่มีประสิทธิภาพ
อ่ะ
กับอาจารย์มายิงเครื่องนี้300ช็อต300ช็อตดีกว่าก็ได้
อ๋อถูกต้อง
เพราะว่าแต่มันคืออย่างที่บอกว่าคุณหมอเราเนี่ยจะประเมินก่อนว่าต้องยกตรงไหนอย่างว่าคุณมีปัญหาร่องแก้ม
ครับ ครับ ครับ
เราไม่ยุ่งกับร่องแก้มนะคะแต่เรายกตรงกรอบหน้าขึ้นร่องแก้มมันก็จะดูตื้นขึ้นด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มุมมอง
ครับ
แต่จริงๆร่องแก้มอยู่เท่าเดิมนะคะ
ครับ
ใช่ประมาณนั้นหรือ
อ๋อ
อย่างหัวเล็กหัวสองตัวนี้ค่ะอาจารย์ color pink ของเราเนี่ยชมพู pink ของเราเนี่ยคือ ชัดช่วยเก็บตรงนี้ค่ะริ้วรอยตื้นๆใต้ดวงตานะคะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ใครที่แบบไม่ชอบเลยฉีดนั่นนู่นนั่นโบท็อกเก็บตรงนี้ขึ้นไปโอเค happy เลยไม่ต้องมีการเอาสารแปลกปลอมเข้าไปนะคะ
อืม
โอเคถ้าคุณบอกว่าคุณอยากหน้าดีขึ้นยาวๆ maintenance หน้ายาวๆเป็น6 เดือน1 ปีตอบโจทย์มากๆถูกต้อง
ยาวๆนะ เครื่องนี้ช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นสนใจ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเรารอที่จะไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็คุณหมอก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอาจารย์ต้องทำประมาณไหนหรือเน้นตรงไหนแล้วอาจจะต้องมีการเสริมตัวไหนเข้าไปนอกจากตัวนี้
โอเคได้เลย อืม โอเคเลย
นะคะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะอาจารย์
ครับผมได้ครับโอเค เยี่ยมมากเลย แล้วก็มาเจอกับคุณหมอโกเมศก่อนนะครับสวัสดีครับน้องโกเมศสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่
วันนี้ Dr.O ก็
โอสวัสดีครับ ดรโอ
มา เยี่ยมชมอีกแล้ววันนี้นะครับเราจะมา
ได้ครับผม
ทำในส่วนของตัวการประเมินผิวหน้าหน่อยละกัน
ได้ครับผม
นะโอเค
ได้ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาประเมิน ผิวหน้านะครับ Dr.O กันก่อนนะต้องถอดแมสไหมฮะ
โอเค
โอเคนะครับ
ต้องส่องไม่ต้องส่องกระจกใช่ไหม
เดี๋ยวส่องไปด้วยนะครับดูไปด้วย จริงก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะมีแบบปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราก็เจอเรื่องทั่วไปในผู้ชายเลยนะครับเนาะจะเห็นว่าหนึ่งเลยก็จะมีเรื่องของพวกหลุมสิวอะไรต่างๆนะอาจจะเป็นว่าตอนวัยรุ่นเคยมีสิวใช่ไหมฮะ
อืม อืม ตองเยอะมากเลยครับอืม
แล้วพอมันหายปุ๊บมันก็จะเกิดเป็นหลุมเล็กๆน้อยๆซึ่งเราเจอได้ในผู้ชายได้อยู่แล้วนะครับเนาะจะมีเรื่องแบบความไม่เรียบของผิวนิดนึงนะครับเนาะก็ทั้งสองข้างนะครับเนาะแล้วก็อันนึงที่เริ่มเห็นแล้วก็จะเป็นเรื่องของริ้วรอยนะครับนะเริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็ตามวัยนะครับเนาะพวกนี้ตามวัย
จำไว้ อ๋อ30ต้นๆก็อย่างนี้นะ
ใช่แล้วเราก็จะเจอบ่อยในคนไข้ที่แบบไม่ใช่เจอบ่อยในคนที่แบบเฮ้ยเราแสดงอารมณ์เต็มที่นะยิ้มเต็มที่หัวเราะเต็มที่นะครับเหมือน Dr.O เงี้ยเราก็จะเริ่มมาแล้วก็คือรอยตรงหน้าผากตีนกาอะไรพวกนี้จะเริ่มมาซึ่งพวกนี้ถ้าสมมุติเราต้องรักษาก็จะเป็นเรื่องของโบท็อกซ์นะครับเนาะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องหลุมสิวต่างๆเราก็จะมีหลายหัตถการที่จะช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเลเซอร์ที่ยิงแล้วหน้าตกสะเก็ด
อื ม
PRP นะครับเนาะซึ่งเป็นการดึงเลือดของเราไปปั่นสกัดนะแล้วก็กลับมาฉีดรักษาเรื่องของหลุมสิวอีกอันนึงที่เริ่มเห็นก็คือมีเรื่องความหย่อนคล้อยนิดนึงนะความหย่อนคล้อยนิดนึงว่าก็พวกนี้ก็เกิดขึ้นตามวัยเหมือนกันนะครับแล้วเรารวมถึงสภาพผิวส่วนบนซึ่งแน่นอนวันนี้เห็นว่าเราจะมาทำเรื่องของตัว HIFU ตัว Ultraformer
Ultraformer ครับกับเหมือนที่มี beauty blogger ท่านหนึ่งเนี่ยมาใช้บริการที่จุฬารัตน์ 9ติดต่อกันถึง3ปีเลยก็เลยเอ๊ะเราจะลองมาดูว่าน้อง
อ๋อ
Dr.O เนี่ยทำแล้วมันจะเหมือน beauty blogger คนนั้นเขาป่ะ
ได้ครับเพราะจริงๆตัว
โอเค
Ultraformer เนี่ยหรือว่าตัว HIFU เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ว่าทำได้ในทุกวัยเลย
ครับ อืม
นะครับเนาะตั้งแต่แบบวัย 20 ต้นๆ 30 40 50 จนถึง 60 ได้เลยนะครับเนาะ
อ๋อเราทำเยอะสุดอายุเท่าไหร่ที่ทำเยอะสุด
จริงๆแทบไม่จำกัดนะครับเนาะใช่ก็คือเรียกว่ามันมีหลายหัวสามารถที่จะปรับไปตามคนไข้แต่ละคนได้หลักๆของเครื่องนี้ก็คือพูดง่ายๆคือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับเนาะแล้วก็เรื่องของสภาพผิวเนื่องจากว่าเพื่อให้กระตุ้นร่างกายการสร้างฉะนั้นมันจะไม่มีทางที่ยิงวันนี้โอ้โหสร้างเสร็จภายใน1วัน
อ๋อไม่จำกัดเลย อืมครับ อือหือ
นะส่วนใหญ่มันก็ต้องอาศัยระยะเวลานะครับเนาะก็โดยประมาณก็คือ
ครับผม
2-3 เดือนหลังจากที่ยิงไปแล้ว
ครับ
นะครับเนาะแต่ว่าหลังทำทันทีพอเห็นผลไหมมันก็เห็นผลครับประมาณ 10% นะถึง 15% แล้วแต่แต่ละคนนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือต้องอาศัยระยะเวลาเพราะว่าร่างกายต้องมีการแบบสร้างมีการซ่อมนะครับแล้วก็มีการจัดเรื่องของคอลลาเจนใหม่นะครับในชั้นผิว
โอเค
นะครับเนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีการแปะยาชานะครับแล้วก็เรียกว่าอัดยิงกันแบบไม่จำกัดช็อตที่นี่ของเราก็จะไม่จำกัดช็อต
อืม ครับเหมือนคุณพิมพ์บอกไม่จำกัดช็อตเลยนะครับสามารถมาปรึกษาคุณหมอโกเมศได้เลยนะครับ
นะครับแล้วก็ ได้ครับผม
ในส่วนของสุขภาพผิวหน้านะครับผม
ได้ครับ
โอเคตามนี้งั้นก็เดี๋ยวไปทำกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้ครับผม
โอเคครับผม
ครับ
มันก็เหมือนกับม
นะ มันีไม่เมื่อยไหม
เอ่อ จิ๊บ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 ตามเสียงเลยจิ๊บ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 
เสียวฟันไหมหรือว่าไม่
มีจิ๊บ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 นิดหน่อยนิดหน่อย
บางคนเขาจะ บรรยายว่าเหมือนโดนตบหน้าอะไรเงี้ย เหมือนโดนต่อยอะไร
โอ
เหมือนเหลือ้แบบไม่เมื่อยเหมือนแบบ หรือบางคนก็บอกว่าเสียวฟันเหมือนไปทำฟันอะไรเงี้ย ก็จะมีหลายความรู้สึก
ดูนะครับดูความแตกต่างเรา ท่านผู้ชมก็ต่างนะครับเราลองบอกในคลิปด้วยนะครับในตอนท้ายคลิปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทำ HIFU นะครับวันนี้ Dr.O รีวิวนะครับโอตามกับ บิวตี้บล็อกเกอร์นะครับคุณณัฐฐาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยสิว่าพอทำเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง ดูก่อน นี่นะครับสามารถมาปรึกษาหมอโกเมศได้เลยนะครับจะสังเกตว่ามันก็จะมีอาการจิ๊บๆเหมือนกับ ใต้ผิวหนังเราเนี่ยได้ในส่วนของตัว HIFU เข้าไปนะครับเพื่อไปฟื้นฟูในส่วนของสภาพผิวหนังแล้วก็ทำให้ในส่วนของ ผิวเราเนี่ยยกกระชับได้นะครับก็ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถมาปรึกษาคุณหมอโกเมศได้นะครับที่ CH9 Wellness ได้เลยนะครับอยู่ตรงนี้แก้วเพื่อห้างโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9นี่เองนะครับก็อยู่ในโซนโรงพยาบาลนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไอคอนด้านล่างสำหรับ Dr.O Go Guide ไกด์ไลน์สุขภาพสบายๆสาย Dr.O นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ Dr.O ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใน EP หน้านะครับแล้วก็รอรู้นะครับว่า EP หน้าเราจะเป็นในส่วนของเรื่องอะไรนะครับวันนี้สวัสดีแล้วก็เจอกันนะครับสวัสดีครับ